สวัสดีครับวันนี้ธาราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าไปชมสภาพแวดล้อมแปลงที่ต้องการที่จะนำเสนอครับพื้นที่ตำบลพรหมณี อำเภอเมืองนครนายกครับจังหวัดนครนายก ตอนนี้ธาราวิ่งอยู่ถนนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าครับ องครักษ์นครนายก ฝั่งขวามือครับร้านก๋วยเตี๋ยวโหน่งช่าช่าช่าครับเราจะเลี้ยวซ้ายไปทางโรงเรียนจปร ถนนทางลัดนะครับระหว่างถนนสามศูนย์ห้าเส้นนี้จะวิ่งมาจากโน่นเลยนะครับรังสิตผ่านคลองหนึ่งถึงคลองสิบหกครับตัดเข้ามา มาบรรจบที่นครนายกเราจะเข้าไปยังแปลงเข้าไปอีกประมาณสี่กิโลเมตรครับมาถึงสี่แยกจปรครับเราตรงเข้าไป ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปจังหวัดนครนายกถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะออกอำเภอบ้านนาแก่งคอยออกถนนมิตรภาพได้ครับถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามแล้วนะครับเส้นนี้ครับเราจะเข้าไปอีกประมาณ สองจุดห้า กิโลครับ นี่ครับตำแหน่ง location ที่เราจะไปครับ พื้นที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกที่แปลงนี้เป็นที่แปลงเล็กครับเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาเหมาะมาทำบ้านพักบ้านสวนบ้านพักตากอากาศใกล้แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติครับจังหวัดนครนายก ตอนนี้ธาราจะพาคุณลูกค้าครับเข้าทางลัด นะเราขับมาจากสี่แยกจปรประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับเลี้ยวซ้ายบริเวณซุ้มทางเข้าประตูวัดเอี่ยมประดิษฐ์ครับ ถ้ามาจากโซนอำเภอบ้านนาครับเราก็จะเลี้ยวซ้ายบริเวณวัดหนองเตยเข้าไปเลยนะครับแปลงนี้ ขับเข้ามาครับผ่านชุมชนผ่านบ้านเรือนสองฝั่งข้างทางมองเห็นวิวเขาสวยงามครับเทือกเขาใหญ่โซนจังหวัดนครนายกขับเข้ามาจนถึงซอยสวนเกษตรวงเดือนครับเลี้ยวขวาเข้าไปเข้าไปอีกประมาณสองร้อยเมตร เป็นถนนเห็นเกียรติหินครุกครับผสมกับลูกรังเข้ามาครับโซนนี้ก็จะมีบ้านสวนนะครับเป็นลักษณะบ้านสวนมีเพื่อนบ้านครับไม่เปี่ยวเลยการเดินทางครับถ้าคุณลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรจากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิระยะทางประมาณเก้าสิบสี่กิโลเมตร ไปทะเลบางแสนครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้ากิโลเมตร เข้าตัวเมืองครับเปรียบเทียบจากห้างแมคโคร ระยะทางประมาณสิบห้ากิโลเมตร ไปโรงพยาบาลนครนายกสิบสองกิโลเมตรครับไปเขื่อนขุนด่านปราการชล ไปเที่ยวน้ำท้ายเขื่อนครับระยะทางยี่สิบกิโลเมตรครับแปลงด้านหน้าเลยนะครับที่มีธงสีฟ้าเราจัดไว้ให้กับคุณลูกค้าทั้งหมด ด้านหน้าที่ติดถนนถนนสาธารณประโยชน์ตรงนี้ครับกว้างสิบเมตรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านข้างนะแปลงหนึ่งกับแปลงสี่นี้จะติดถนนสาธารณะกว้างแปดเมตร เดี๋ยวธาราพาคุณผู้ชมครับ ลงไปชมสภาพพื้นที่ นะแปลงเล็กครับเหมาะมาทำบ้านพักอาศัย บ้านสวนนะครับ บ้านพักตากอากาศครับตรงนี้ก็จะเป็นผังแสดงตำแหน่งที่ตั้งของที่ดินที่ต้องการที่จะขายครับ เราจัดไว้ให้กับคุณลูกค้าได้เลือกจับจองครับอยู่สี่แปลงครับตอนนี้ แปลงที่หนึ่งครับติดถนนสองด้านเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวายกแปลงอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น ครับแปลงที่สอง เก้าสิบตารางวายกแปลง สามแสนสองหมื่น ครับแปลงที่สาม แปดสิบห้าตารางวา สองแสน เก้าหมื่นแปดพัน แปลงที่สี่ หนึ่งร้อย ตารางวาครับ สามแสนเก้าหมื่น ติดถนนสองด้านเช่นกัน หน้ากว้างแต่ละแปลงครับเฉลี่ยอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบเก้า เมตร รูปแปลงสวยงามครับ เหมาะมาทำบ้านพักอาศัยได้เลยครับ แปลงนี้มีเพื่อนบ้านเป็นลักษณะบ้านสวน บรรยากาศกรีนโซนครับ สีเขียวขจี หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ไปทางเขาใหญ่ ฝั่งจังหวัดนครนายก แต่ถนนที่ธาราเดินอยู่ตอนนี้ครับ ถนนกว้าง สิบ เมตรเลย ถนนสาธารณประโยชน์กว้าง สิบ เมตรครับ ถ้าเป็นแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สี่ครับ ถนนเข้าซอยจะกว้าง แปด เมตรนะครับ ถนนเส้น เส้น เส้นรองนะฮะ ถนนเส้นรองจะกว้าง แปด เมตร ครับ พื้นที่ที่มีธงปักนะฮะ แปลงแรกฝั่งนี้นะ แล้วก็แปลงที่สอง สาม สี่ครับ ที่ธาราเดินขึ้นมา ที่ถมแล้วนะครับ เราอาจจะได้เสริมลูกรังเข้าไปอีกนะฮะ ในกรณีที่จะทำการปลูกสร้างนะครับ แปลงแรกครับ หนึ่งร้อย ตารางวา แปลงนี้หน้ากว้างประมาณ สิบเก้า เมตร ติดถนนสองด้านครับ สามารถมาสร้างบ้านครับ ซื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา สามแสนเก้าหมื่น นะ แปลงนี้สามารถมาสร้างบ้านได้เลยครับ ตามงบประมาณของคุณผู้ชมคุณลูกค้า นะ ถ้า งบประมาณน้อยครับ ซื้อบ้านนอกดาวน์มาลงอีกประมาณแสนห้าครับ ก็เป็นที่พักอาศัยได้แล้วนะครับ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมาเที่ยวจังหวัดนครนายกไม่ต้องเดินทางไปกลับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ แวะมาพักที่ บ้านที่เราทำไว้ตรงนี้ได้เลยครับ ครับ ส่วนด้านนี้ครับเป็นส่วนท้ายนะครับ เรามีโครงการแบ่งนะฮะ แปลงเล็กไว้ให้กับคุณผู้ชมคุณลูกค้าได้เลือกครับ เนื้อที่เริ่มต้นที่ สี่สิบห้า ตารางวา ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ คุณผู้ชมที่สนใจครับติดต่อธาราสังหาปราจีนเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ธาราสังหาปราจีนครับยินดีที่จะปักหมุด location ให้กับคุณลูกค้าได้ศึกษาสภาพแวดล้อมก่อนที่จะเข้ามาชมพื้นที่จริงครับ วันนี้ธารากราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกการกดแชร์ทุกการกดไลค์กราบขอบพระคุณอย่างสูง ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านครับสุขภาพพลานามัยแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ร่ำรวยเงินทองครับค้าขายเจริญรุ่งเรืองประกอบหน้าที่การงานอะไรประกอบธุรกิจอะไรครับก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ โชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ